สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวัดแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานและ แอล อี ดี กับกระแสไหลผ่านตัวต้านทานและ แอล อี ดี ในวงจรขนานครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาวัดแรงดันตกคร่อมกันนะครับ โดยผมจะต่อเป็นวงจรขนานนะครับ ตัวต้านทานตัวที่หนึ่งผมใช้เป็น สองร้อยยี่สิบ โอห์มครับ ตัวที่สองผมใช้เป็น สามร้อยสามสิบ โอห์มครับ ตัวที่สี่ผมใช้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ โอห์มครับผม ตัวที่สี่ผมใช้เป็น สิบ เค โอห์มครับ จากนั้นนะครับเอา แอล อี ดี มาต่อเป็นอนุกรมครับผม โดยขาที่ยาวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ขาสั้นเป็นขั้วลบครับผม เอาขั้วบวกต่อ ต่อจากขาตัวต้านทานเลยนะครับ แล้วเอาขั้วลบลงที่ขั้วลบนะครับ ต่อแบบนี้ให้ครบทั้งสี่ตัวเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเช็คว่าเราต่อวงจรถูกหรือยังนะครับ ถ้าถูกแล้วนะครับ ให้เอาไฟขั้วบวกนะครับ ลงที่ขาตัวต้านทานขาแรกเลยนะครับ จากนั้นเอาขั้วลบเข้าที่ขา แอล อี ดี ขั้วลบนะครับ จากนั้นเรามาวัดแรงดันตกคร่อมกันเลยครับ ปรับย่านวัดมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดแรงดันนะครับ แล้วก็เอาสายสีแดงนะครับ แตะไปที่ขาหน้าของตัวต้านทานนะครับ แล้วก็เอาขาสีดำแตะไปที่ขาหลังขั้วลบของ แอล อี ดี นะครับ จากนั้นก็อ่านค่าที่มัลติมิเตอร์เลยครับ ต่อไปวัดตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับ พออ่านค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกผลการทดลองเลยครับ ต่อไปเรามาวัดกระแสกันนะครับ ให้เอาขาขั้วลบของ แอล อี ดี ยกขึ้นลอยไว้นะครับ แล้วก็ขาขั้วบวกนี้ให้ต่อที่จุดเดิมนะครับ จากนั้นปรับย่านวัดไปที่ย่านวัดกระแสนะครับ ให้เอาสายสีแดงของมัลติมิเตอร์นะครับ แตะไปที่ขาหลังของ แอล อี ดี ที่เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็เอาสายสีดำแตะที่ขั้วลบครับ จากนั้นอ่านค่าที่หน้าปัดเลยนะครับ พอวัดเสร็จแล้วให้เอาขาขั้วลบนะครับ ต่อที่เดิมนะครับ จากนั้นวัดตัวที่สองครับ ดึงขาหลัง แอล อี ดี ที่เป็นขั้วลบขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขาขั้วบวกอยู่ที่เดิมนะครับผม จากนั้นวัดเหมือนเดิมเลยครับ พอวัดเสร็จแล้วนะครับ ใส่กลับที่เดิมนะครับ ต่อไปวัดตัวที่สามครับ ยกขึ้นเหมือนเดิมครับ ใส่กลับที่เดิมเลยครับ ตัวที่สี่ครับผม ครับ จากนั้นนะครับ ให้อ่านค่าและบันทึกผลได้เลยครับ